นี่เลยครับผ่านมาสองคู่แล้วนะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับมาถึงคู่สามวันนี้นะครับไฟแดงก็คือเพชรกาก้าระนองมวยไทยน้ำเงินเพชรสองเลนะครับราไวย์มวยไทยครับคุณออสครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่สามในการถ่ายทอดสดนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ครับ
โอ้โหดูครับ มานี่ครับบวกบวกแล้วบวกแล้วโอ้โหแต่ว่าเพชรกาก้าแม่มาหนักมาแรงทุกเม็ดเลยเอานี่ครับแม่ขวางหน้าเอาไว้อีกอ่ะไม่เป็นไรครับกรรมการแยกออกมาติดเข้าไปตอนนี้เพชรสองเลมาต้องเร่งเกมขึ้นโอ้แต่เพชรกาก้าแกก็ไม่ถอยนะคุณออส
แกวางแข้งครับหนักๆเลยครับเพชรกาก้าวันนี้แกคึกคักดีเหลือเกินครับกระหายที่จะขึ้นชกแล้วครับมวยมันสนั่นเมืองอ่ะเค้นอยู่ขวาคอได้แต่ว่าแหมเจอลูกป้ายหน้าเอาเสียบมาครับเสียบคืนนักเลงเข่าเริ่มจะโชว์แล้วครับยกนี้ยกที่สามครับ
โอ้โหต่อยกันเร้าใจมากเลยเอาน้ำเงินเพชรสองเลแดงเพชรกาก้านะครับไม่มียุบไม่มียุบ มา เอากรรมการแก่แยกก่อนนะครับนี่แหละมวยมันสนั่นเมืองต้องมันอย่างนี้ลุยเลยนะครับเพชรสองเลเสียบไปเพชรกาก้าเอ้าแทงมา เพชรสองเลเสียบไปเพชรกาก้าสวนมามาเพชรสองเลไม่ถอยแล้วมันต้องอย่างนั้นถอยได้ยังไงลุยเลย
อืม นี่ครับ มามวยมันสนั่นเมืองตอนนี้เครื่องติดแล้วเพชรสองเลโอ้โหแต่ว่าเพชรกาก้าแพ้สาวหมัดมาอีกแล้วอือหือดูครับ โอ้โหตอนนี้มาเพชรสองเล โอ้โหโดนแข้งไปก่อนครับ
อาวุธมวยเยอะนะครับเพชรกาก้าวันนี้แต่ว่าเพชรสองเลนี่ตื้อนะครับตื้อเอาคีบคีบอาชีพหลักหน้าบ้านแขวนป้ายเอาละครับรับจ้างตีเข่ามาเหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เพชรสองเลคีบได้น่ากลัวเลยครับมาลุยกันต่อนะครับนี่เป็นคู่รองครับยกที่สี่ภาคที่สามครับมุมแดงนี่เพชรกาก้าระนองมวยไทยส่วนน้ำเงินนี่เพชรสองเลราไวย์มวยไทยครับหนึ่งร้อยสิบแปดเท่ากันครับมาลุยกันต่อครับเอาในสอดแขนคีบเพชรสองเลคีบเพชรกาก้าอับก็พยายามจะยกเข่ายกแข้งมากันไว้กรรมการธนากรขันทองแยกครับ
มามีแน่มีแน่สิทธิ์เสริมมาอาชีพแล้วเอาลุยเลยทีเดียววันนี้โกน้อยปืนรัตนามามาดูด้วยนะอ้าวเพิ่งเห็นวันนี้นะครับเอาล็อกไว้ตีได้ไหมตีได้ไหมตีได้ไหมยังตีไม่ได้นะครับโจกเอาลุ้นอยู่หน้าจอไม่ต้องห่วงนะครับ True4U มวยมันสนั่นเมืองเอาบุกเข้ามา ไม่มีถอยนะครับไฟแดงเพชรกาก้าน้ำเงินเพชรสองเล เอาเสียบไปเพชรสองเลแม่กันโอ้ขวาหมัดนี้นะครับ ดีว่าไม่เต็มเป่ายางยาง
นี่ครับ มาอ้าวเพชรสองเลควบเข้าไปไอ้ อ่าแต่ว่าเพชรกาก้าดูครับมาชิงกันเอาแขนไล่แขนอยู่ข้างบน แม่เหลี่ยมพลิกเหลี่ยมตีกันไม่ได้ครับติดเชือกไปนิดนึงแกะแยกก่อน
หมุนไปหมุนมานะครับกรรมการธนากรก็ต้องใช้แรงแยกครับเพชรกาก้าตอนนี้มาใช้ฝีมือพยายามจะแหมกันแขนกันขาขวางไว้เพชรสองเลตีได้ไหมครับมายังอึดอัดพอสมควรแหละครับ
เอ้าลุยต่อเพชรสองเลน้ำเงินนะครับ ฝ่ายแดงเพชรกาก้าเอาตีไปเพชรสองเลหิ้วแล้วหิ้วแล้วล็อกไว้เด้งมาเสียบ
เหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีครับกำปั้นกับศอกครับโดนไม่โดนมาแต่ว่าวันนี้โอ้โหดูเพชรกาก้าครับ โอ้แกเป็นมวยเป็นมวยฝีมือไปเลยอะครับ
อ้าวใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ เพชรกาก้า เวทีไม่กว้างแต่พอไปได้เร็วมากเลยอ่ะเพชรสองเลก็ยังตามไม่ทันนะครับโดน เนี่ยมวยไทยนี่พอ พอได้เปรียบ นี่แกก็ออกเป็นออกข้างไปไม่อยู่ในสามเหลี่ยมว่างั้นเถอะ เพชรทรงเลเป็นฝ่ายเดินไล่จัวไล่จ้วง ก็เพชรกาก้าก็ไปเร็วเลยอ่ะ นี่แหละครับ
วันนี้โดนตีไข่แตกแล้วนะครับเป็นเพชรกาก้าระนองมวยไทยครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรสองเลราไวย์มวยไทย